แล้วก็ทุกคนดูเอฟเฟกต์สิครับทุกคนตอนนี้นะครับเหมือนเดิมเลยครับเมื่อไหร่ที่เราเอาทีมดราก้อนบอลมานะครับมันก็จะมักเกิดงานวัดขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนดูสิ ป๋าครับป๋าแนะนำร้าน Robux ที่ราคาถูกๆนะครับ
นี่มึงอยากจะรู้จริงๆเหรอถ้ามึงอยากจะรู้เดี๋ยวกูบอกให้เฮ้ยไอ้บิวมึงบอกมันดิ
นี่เลยครับผมร้านมารุช็อปมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกมากมีพรีเมียมเนี่ยบวก 10% ด้วยนะฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีบริการรับฟาร์มเวล Blox Fruits อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรับทำหมัด V2 ไม่ว่าจะเป็นหมัดซุปหมัดเงือกหมัดสายฟ้าขาดำหรือว่าหมัดมังกรแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีขายรหัสไก่ตันแล้วก็มีให้เลือกซื้อแบบมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากได้สเปคไหนก็สามารถเลือกได้ครบจบในที่เดียวที่มารุช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเราก็มาในอีกหนึ่งทีมที่มีคนขอกันมาเยอะมากๆนะครับซึ่งผมก็เพิ่งได้ทำนะครับนั่นก็คือทีมดราก้อนบอล GT นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเราก็จะเอาตัวละครจากดราก้อนบอล GT เนี่ยนะครับผมมารวมพลังกันนะซึ่งตอนนี้มันก็มี5ตัวพอดีนะครับทุกคนตัวละครตัวแรกนั่นก็คือเบจิต้าร่าง4นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นร่างที่เรียกได้ว่าโหดมากๆนะครับในดราก้อนบอล GT นะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดคือเหมือนมันจะมีร่างที่มันรวมร่างกันได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็จะไม่เอาแบบว่าใส่ต่างหูอะไรให้มันนะไม่ต้องนะครับผมเพราะว่าเราจะมาในแบบนี้ละกันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนั่นคือโกคูร่าง4นั่นเองนะครับทุกคนก็เหมือนกันนะครับผมร่างนี้แต่ผมก็จำเรื่องราวในตอนนี้มันไม่ค่อยได้แหละนะจำเรื่องราวใน GT ไม่ค่อยได้แล้วนะทุกคนอาจจะอธิบายอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะทุกคนแล้วก็ตัวละครต่อไปนะครับทุกคนตัวนี้ก็เป็นตัว6ดาวตัวแรกๆเลยที่เข้ามาแล้วก็โหดมากนะครับนั่นก็คือเบบี้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวละครเบบี้เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะโดน nerf นะใช่ว่าจะโดน nerf หนักหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้นะต้องไปดูในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเป็นโกคู4ดาวนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเป็นตัวละครที่4ดาวแล้วมี orb เป็นโคตรเท่เลยนะครับทุกคนแล้วก็มี orb ปุ๊บนะครับใส่แล้วแปลงร่างนี่ยิ่งโคตรเท่กันไปใหญ่นะครับโอ้โหต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะจะบอกเลยว่าลิงยักษ์โคตรเท่นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมที่เกิดขึ้นใน GT นะครับอันนี้ก็จะเป็นชายคนหนึ่งนะครับผมที่รวมร่างกับจอมมารบูนั่นก็คืออุบุนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันรวมร่างมาไงมันก็เลยโหดนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทีม Dragonball GT นะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบทีมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าภาค GT เนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาคที่ไม่ค่อยจะสำเร็จนะเรียกได้ว่าเป็นภาคที่ล้มเหลวเลยละกันนะครับเพราะว่าอาจารย์คนที่เขียนดราก้อนบอลจริงๆเนี่ยไม่ใช่คนเขียนนะเป็นคนอื่นเอามาเขียนอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยเนื้อเรื่องอาจจะมั่วๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะใครที่ชอบไม่ชอบเรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเราไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับทุกคนผมขอทายว่าทีมนี้เนี่ยไปได้ 84 wave เลยนะครับเพราะว่า damage มันเยอะเอาเป็นว่าไปเจอกันในด่านครับทุกคนเจอกันโอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ทำการวางก่อนเลยนั่นก็คือ Speed Wagon นะครับผมแล้วก็ปรับให้เป็นคูณ2นะแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่เราจะเอามาวางผมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะไอ้โกคูตัวเนี้ยมันจะขยับไม่ได้นะครับเราจะต้องวางในจุดของมันอะไรประมาณนี้นะซึ่งผมคิดว่ายังไม่วางมันดีกว่านะครับผมแล้วก็เอาเป็นโกคูแล้วกันนะครับนี่เพราะว่าวงค่อนข้างจะสวยเลยนะครับจะสามารถรับมือข้างหลังได้ด้วยข้างหน้าได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับเราก็จะทำการวางโกคูไปเลยละกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวรอก่อนรอตังค์แป๊บหนึ่งเอาล่ะเฮ้ยมอนซาสเกะมันเริ่มวิ่งไปข้างหลังแล้วเฮ้ยขอตังค์หน่อยพี่ขอตังค์ นี่ครับเรียบร้อยโกคูตีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้แล้วเราก็อุ้ยนี่ครับเจอเป็นไง เจอพลังขึ้นเต่าซุปเปอร์พลังขึ้นเต่าเข้าไปไงล่ะพี่แล้วก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าเราก็น่าที่จะต้องอัพตังไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นการเก็บตังของเราไปนะแต่ถ้าว่าผมรู้สึกว่าโกคูตัวเดียวเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะครับทุกคนเพราะว่าถึงมันจะตีแค่5วิก็จริงนะครับแต่มันก็วิ่งไวนะทุกคนผมคิดว่ากลัวมันไม่ทันนะเดี๋ยวเราจะวางโกคูอีกสักตัวแล้วกันเนาะโกคูตัวเดิมแหละมาวางเชื่อกันหรือเอาเป็นเบบี้อุ้ยแต่เบบี้วงใหญ่นะผมว่าผมเอาเป็นเบบี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่วางลงไปแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมวางลงไปเรียบร้อยในส่วนของเบบี้ก็จัดการมอนได้อันนี้เบบี้น่าจะใช้เป็นพลังขึ้นเต่านะ ใช่ปะไม่ใช่สิ Final Flash นะครับผมเบบี้เบจิต้านี่ครับใช้เป็น Final Flash นะในส่วนของเบบี้แล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรเหมือนเดิมนะครับเราก็ทำการอัพตังไปให้ไวที่สุดนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดู skill กันนะครับทุกคนช่วงที่เราอัพตังเสร็จแล้วกันเฮ้ยแล้วมันมีตัว powerful ครับทุกคนซึ่งการที่ผมจะอัพโกคูตัวนี้เนี่ยมันราคา 20,000 นะครับผมว่าผมอัพไม่ได้โอ้โหเบบี้ 80,000 เลยเหรอผมก็จำไม่ได้ว่าราคามันแพงขนาดนี้ครับทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวขอลองเป็นอุบุหน่อยดิ อุบุได้ไหม อุบุราคา800ครับอัพเพื่อจัดการ powerful ไปเลยนะครับในส่วนของอุบุก็ยังดีนะครับโหนั่นคือราคาหลักหมื่นใครมันจะไปไหววะเพื่อนโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้ wave 19 ตามนัดนะครับเราก็อยากที่จะมาดู skill หน่อยละกันนะครับว่าทีมนี้เนี่ย skill มันเท่สักแค่ไหนนะฮะแล้วก็เท่าที่ผมไปดูวงมาเนี่ยนะครับไอ้โกคู4ดาวเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะต้องวางตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งผมก็จะวางมันก่อนเพื่อนเลยละกันนะครับนี่วางลงไปเลยป้าปึ๊บมันก็จะแปลงร่างเป็นลิงยักษ์นะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็เนี่ยครับมันขายไม่ได้ไงทุกคนนี่คือปัญหาเลยนะครับอุ้ยมันวางได้หลายตัวนี่หว่าเฮ้ยนั้นผมจะเอามันมาวางข้างหน้าก่อนเลยละกันนะครับสักหนึ่งตัวนี่ฮะสำหรับไอ้เจ้าโกคูลิงยักษ์นะครับผมนี่ skill แรกก็จะเป็นการปาหินชิวๆปาหินเบาๆนะครับกับวงประมาณนี้โห damage 400 damage ไม่เยอะเนี่ยทุกคนเราก็ทำการอัพมันขึ้นไปนะครับทุกคนอัพขึ้นไปอีกจนกว่าจะมี skill ใหม่เฮ้ย skill ใหม่ไม่มาสักทีวะเพื่อนโอ้แต่ว่าตัวนี้มีหลายขีดมากนะครับทุกคนวงก็ใหญ่ขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งเฮ้ยแล้วมึงจะให้กูอัพหลายขั้นทำไมวะเนี่ยเฮ้ยนี่ฮะทุกคนแล้วคือขั้นสุดท้ายนะครับมันจะอยู่ที่ 1 ล้านนะครับทุกคนแม่งโหดมากนะครับแล้วก็วงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่อัพตัวนี้แล้วกันผมจะอัพตัวข้างหลังนะคือถ้าเราอัพตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะไม่อยากขายเพราะว่าราคามันแพงครับแล้วก็เราจะไม่ได้ดู skill ตัวต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊ยไอ้เชี่ยแล้วกูขายไม่ได้ไงกูก็ลืมไปว่ากูขายไม่ได้ไงทุกคนหรือว่าเราควรจะต้องอัพไปเลยหรือยังไงอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยทุกคนคือถ้าผมอัพปุ๊บเนี่ยผมจะไม่สามารถดู skill ตัวอื่นได้เลยนะเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะผมก็จะทำการวางเบจิต้าก่อนเลยละกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเบจิต้าผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ skill แรกโหเอา skill แรกๆมาดูตรงนี้ก่อนละกันเฮ้ยดูได้ว่ะโอเคครับเบจิต้าตีถึงครับแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยมาดู skill ถัดไปของเบจิต้าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยคนดูอาจจะเคยเห็นกันมาแล้วนะแต่ว่าเบจิต้าเนี่ยผมเองก็ยังไม่เคยเห็นด้วยนะครับอัพขึ้นมา skill ใหม่ก็จะมาในขั้น5ขีดนะครับผมแต่ว่าไอ้ลิงยักษ์เนี่ยคือมึงปล่อยเหรอเฮ้ยมึงปล่อยเลยเพื่อนอยากให้เบจิต้าตีอ่ะตัววิ่งมาตัววิ่งมาโอเคตัววิ่งถึงแน่นอนครับเบจิต้าตีเข้าไป skill เป็น ปืบแค่นี้แหละนะครับผมนี่ปล่อยเป็นพลังออกไปนะครับเราก็อัพต่อไปเลยละกันนี่ครับเฮ้ยเบจิต้าคือแบบวงโคตรเล็กเลยแต่อัพขั้นสุดท้ายคือวงใหญ่ขึ้นมา66เฮ้ยถือว่าเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวรอตังค์แป๊บหนึ่งนะ700,000เรียบร้อยอัพเบจิต้าขึ้นไปโอ้โหนี่ครับผมเป็น Final Flash ขนาดโคตรมหึมานะครับผมโคตรใหญ่เลยนะครับแล้วก็มันจะใช้เป็นมือเดียวนะครับผมสำหรับ skill นี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเบจิต้ามันจะเจ็บมือนะในเนื้อเรื่องนะครับผมเจ็บแขนแล้วก็ต้องใช้แขนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนมั่วนะแต่ว่าคุ้นๆจริงๆนะครับโอ้โหเบจิต้า damage ที่2ล้านเลยว่ะทุกคนแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเพราะว่าอยู่ที่1.6 ล้านเท่านั้นเองแล้วก็ข้อดีของมันคือวงมันใหญ่ครับแล้วมันตีได้ทั้งวงเลยนะฮะทุกคนแล้วก็ถ้าอย่างนั้นตัวต่อไปนะครับผมก็จะวางเป็นโกคูแล้วกันนะครับผมโกคูฮะร่าง four นะครับซุปเปอร์ไซย่า 4ทั้ง2ตัวเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำการอัพขึ้นไปเรื่อยๆเลยแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าโกคูซุปเปอร์ไซย่า4เนี่ยราคามันแพงแค่ไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้นะ 80,000 ขั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าแพงแน่นอน <laughs> น่าจะแพงมากๆแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนโอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มีตังค์ล้านกว่านะครับเรามาอัพโกคูเลยดีกว่าครับทุกคนนี่ครับขั้นที่เท่าไหร่วะแล้วเนี่ยโอ้โหโกคูไม่ได้ตีเลยครับเพราะว่าวงเบจิต้ามันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับแล้วก็มีไอ้ลิงยักษ์ตัวนี้เนี่ยอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับเราก็เลยไม่ได้ตีเลยนะครับผมอัพขึ้นไปเรื่อยๆเลยละกันนะฮะ ให้ได้ดู skill ใหม่กันเลยดีกว่านะครับอุ้ยมาแล้วครับบอลเกงกิครับขั้นนี้ครับทุกคนเช็ดเคดูพลังบอลเกงกิแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยนะครับผมอ๋อจำได้แล้วอันนี้ก็จะเป็น หมัดมังกรนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห ดูเอฟเฟกต์ซะก่อนนะครับบอกเลยว่าโคตรอลังการนะครับผมนี่โอ้โหแล้วก็ราคาก็พอๆกันนะราคาของโกคูเนี่ยจะอยู่ที่1.4 ล้านนะครับแล้วก็ damage เนี่ย1.8 ล้านนะครับแล้วก็อุ้ยเบจิต้าก็พอๆกันนะทุกคนแต่ว่าเบจิต้าคือวงมันจะเป็นคนละแบบไงเป็นทรงกลวยแล้วก็วงกลมนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็แยกไม่ออกเลยนะว่าใครโหดกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องวางแบบครึ่งๆแล้วกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเราขออัญเชิญพี่เบบี้หรือเอาอุบุก่อนวะอุบุเท่าที่จำไม่ผิดก็คือมันก็แพงเหมือนกันใช่ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองอัพดูหน่อยละกันนะครับทุกคนว่ามันแพงจริงอัพเป่านะฮะแล้วก็ เดี๋ยวขอให้อุบุตีหน่อยสิโอ้โหอุบุแม่งไม่ได้ตีเลยวะขยับมาข้างหน้าครับทุกคนมันถึงจะได้ตีนี่ฮะนี่คือพลังของอุบุครับโคตรอลังเหมือนกันนะครับโอ้โหทีมนี้เมื่อไหร่ที่เป็นทีมดราก้อนบอลเนี่ยทุกคนคือรอได้เลยนะครับบอกเลยว่ามันเป็นทีมงานวัดแน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้โอ้โหโคตรโหดเฮ้ยอุบุไม่แพงหรออ๋อนี่ไงขั้นสุดท้ายมัน 900,000 ครับทุกคนผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพมันตอนนี้นะครับแล้วก็วงมันเนี่ยอยู่ที่100เนาะวง100เราก็คงต้องเอามาไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้นะเอาเป็นว่าเรามาวางเบบี้กันก่อนเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็ผมจะทำการอัพเบบี้ให้มันตันไปก่อน1ตัวนะครับนี่โอ้โหแล้วก็วงเบบี้ตันเนี่ยก็ยังไปตีช่วยเพื่อนไม่ได้อีกนะอุ้ยได้ดิเฮ้ยวงเบบี้แม่งใหญ่สุดครับทุกคนเบบี้เนี่ยวงอยู่ที่140เลยนะครับแล้วก็ damage เนี่ยจะเท่ากับ damage ของเบบี้เนี่ยจะเท่ากับราคาพอดีเลยนะครับนั่นก็คือประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนั่นเองนะแต่ว่าเบบี้ของผมเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเลเวลมันยังไม่ตันทุกคนถ้ามันเลเวลตันเนี่ยผมว่าน่าจะพอดีนะครับโอ้แต่นี่คือโคตรโหดครับเบบี้ตีทีนึงนี่คือโคตรคุ้มเพราะว่าวงมันใหญ่นะครับทุกคนแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาอัพไอ้เจ้าลิงกังข้างหลังแล้วกันนะครับทุกคนนี่ฮะอัพลิงกังตัวนี้ราคา1 ล้านใช่ป่ะแล้วก็อัพไปเลยครับนี่ครับผมวงของลิงกังสามารถตีแอร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็วงตรงนี้นะครับผมก็น่าจะคุ้มสุดของลิงแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คืออุบุนั่นเองซึ่งอุบุนะครับผมก็คิดว่าจะวางไว้ตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยทีมเราก็น่าจะครบแล้วนะถ้าเราอัพอุบุเสร็จนะทุกคนนี่ครับเรียบร้อยเลยเฮ้ยอุบุก็เป็นวงแบบนี้อย่างนั้นเหรอเป็นทรงสามเหลี่ยมก็ตรงนี้ก็ได้แหละทุกคนนะผมก็จะให้อุบุอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็น skill ของอุบุแล้วก็ลิงกังเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจัดการไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมอยากจะเห็น skill ของลิงกังสักครั้งหนึ่งในชีวิตว่ะทุกคนผมก็ทำการเอาเงิน1 ล้านเนี่ยมาอัพมันเลยนะครับผมให้มันเป็นตัวตีข้างหน้าไปเลยอะไรประมาณนี้นะทุกคนอ่ะตังมาแล้วครับทุกคนแล้วก็อัพลิงกังขึ้นไปเลยมาดูกันว่า skill มันเป็นยังไงโอ้โห เป็นการฮะ ฮัลโหลทุบอกทุบอกแล้วก็อ๋อยิง beam นะครับผมน่าจะเป็นพลังอันสีเหลืองๆนี่นะ ใช่ป่าวะ มันไม่ค่อยชัดว่ะทุกคนมันไม่เป็นแบบรังสีออกไปอ่ะมันไม่เป็นแบบเหมือน beam ออกไปอะไรประมาณนี้ทุกคนวงก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่า ราคาค่อนข้างที่จะไม่คุ้มกับ damage สักเท่าไหร่นะครับในส่วนของไอ้ลิงกังนะเดี๋ยวเราก็จะทำการมาวางเป็นโกคูเบจิต้าก่อนเลยละกันซึ่งตอนนี้ผมสนใจเป็นเบจิต้ามากกว่านะครับเพราะว่าเบจิต้าเนี่ยผมรู้สึกว่าวงมันพอดีนะครับวงมันใหญ่มากนะครับผมเอาจริงเบบี้ก็โอเคนะเบบี้เนี่ยวง LE มันใหญ่ไงเนี่ยวงกลมมันใหญ่ครับเวลามันตีทีนึงมันโดนเยอะไงมันก็คุ้มคนละแบบอะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาเป็นเบจิต้าแล้วกันเนาะทุกคนวางให้มันครบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปวางตัวอื่นนะแต่ว่าตังจะมีไปวางตัวอื่นไหมนั้นก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อัพไปสรุปก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมปัญหาของเราอย่างเดียวก็คือรอตังนั่นเองนะฮะก็แน่นอนครับสิ่งที่ผมอยากจะวิงบอลขอกับคนสร้างเกมนะครับนั่นก็คือเอาตัวตัง7ดาวมาสักทีเดี๋ยวเพื่อนนะเพราะว่าตอนนี้คือจะเล่นทีมอะไรก็ลำบากมากเพราะว่าไม่มีตัง นะครับโอเคทุกคนเราก็ skip ไปตอนที่เรามีตังค์เยอะๆกันก่อนเลยละกันนะครับแล้วค่อยมาอัพกันทีเดียวตอนนี้ไม่มีอะไรครับทุกคนไปกันเอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง wave ที่71แล้วนะครับทุกคนซึ่งมอนมันก็น่าจะ เริ่มต่อต้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องวางเบจิต้าเพิ่มนะครับทุกคน แล้วก็อัพขึ้นไปขั้นสุดท้ายเบจิต้าผมตัน2ตัวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็ทุกคนดูเอฟเฟกต์สิครับทุกคนตอนนี้นะครับเหมือนเดิมเลยครับเมื่อไหร่ที่เราเอาทีมดราก้อนบอลมานะครับมันก็จะมักเกิดงานวัดขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนดูสิไม่ว่าจะเป็นปลาลูกโป่งนะครับผมลูกโป่งสีดำนะครับพลุไฟนะครับผมโอ้โหเยอะแยะอะไรมากมายเลยนะครับโอ้โหดูดิดูดิครับทุกคนว่ามันอลังการสักแค่ไหนนะครับทีมนี้ ผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันนะครับถ้างั้นถ้าผมไม่ปิดเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามอนมันถึงตรงไหนแล้วนะครับเราวางแผนไม่ถูกแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะนี่ครับพอปิดเอฟเฟกต์รู้สึกว่าโคตรสบายตาเลยนะครับทุกคนอย่างกับการใส่แว่นแน่พูดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนนะครับตอนนี้ทุกคน <laughs> โอเคครับเราก็อัพเบจิต้าขึ้นไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะวางสัก 5-6 ตัวก็ว่าไปนะเพราะว่าวงมันอาจจะคุ้มตรงนี้นะแต่ว่าผมมองว่าถ้าหลังๆเนี่ยเบบี้อาจจะคุ้มกว่านะครับในส่วนของวงนะ อ่ะผมจะวางเบจิต้าไปก่อน5ตัวนะทุกคนวางลงไป5ตัวแล้วก็เอาตังที่เหลือมาวางเบบีเพราะว่าเบบีเนี่ยวงมันใหญ่มากใหญ่มากๆเลยดูสีดูสีโอ้โหตีครั้งหนึ่งนี่คือเบิ้มนะครับผมแล้วก็มันตีไวด้วยนะครับเอาจริงเนี่ยผมว่าไม่ต่างนะถ้านับเป็นจำนวนเงินที่ใช้แล้วก็ damage ที่ได้เนี่ยนะครับทุกคนเราก็เลยต้องอัพเบบี้เบบี้เบบี้โอ้ยเดิมนะครับผมอ่ะนี่อัพขึ้นไปเรื่อยๆป้าบเข้าให้แล้วก็ตอนนี้ผมมีเบบี้ตันอยู่2ตัวนะครับโอ้ย3ตัวดิแล้วก็มีเบจิต้า5ตัวนะครับทุกคนแล้วก็ตัวที่4ของเบบี้กำลังจะมาแต่ว่าขอรอตังค์แป๊บนึงแต่ว่าตอนรอตังค์นี่แหละ เฮ้ยเรายังผ่าน wave 77 78 ได้แบบสบายนะครับทุกคนแบบเคลียร์มอนสบายเพราะว่าทีมนี้นะมันเป็นทีม damage นะครับทุกคนมันไม่เหมือนทีมอื่นที่แบบว่ามีแบกแค่ตัวเดียวแล้วตัวอื่นๆกากอะไรเงี้ยนะครับซึ่งทีมนี้มันแบบมันแทบจะเรียกได้ว่าโหดทุกคนน่ะทุกคนเฮ้ยแล้ว wave 77 78 79นี่คือรู้สึกว่ามันยังไม่ตึงเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันตึงเมื่อไหร่นะครับก็คือเมื่อมันมาถึงข้างหลังเมื่อไหร่เดี๋ยวเรากลับมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันออกมาปุ๊บมันก็ตายนะ กูเพิ่งเคมกูเพิ่งแบบว่าโม้ให้แบบว่าโหดๆตอนนี้คือเอาเฮ้ยนี่ต่อเลยเอาละผมว่าความซวยเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะครับทุกคนเมื่อมอนเนี่ยมันเริ่มวิ่งเข้ามานะครับ โอ้ขั้นสุดท้ายเอาตังมาอัพเรียบร้อยครับเจอเบบี้ขั้นสุดท้ายวงโคตรใหญ่แล้วก็ตัวต่อไปเราก็ควรจะต้องเป็นเบจิต้าอยู่แล้วเพราะว่าเบจิต้า damage มันเยอะที่สุดนะครับทุกคนแต่โกคูก็คุ้มนะโกคูแบบนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยผมว่าถ้าเราวางสลับกันเนี่ยมันก็ไม่ผิดอะไรนะไม่ผิดแปลกไปจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับผมนี่โอ้ย81นะครับผมทายว่าเท่าไหร่วะผมทายว่า84ป่ะทุกคนถ้ายังไม่ผิดนะแต่ว่าถ้ามอนมันวิ่งมาถึงตรงนี้ด้วยความที่มันเป็นทีม damage เนี่ยนะผมว่าไม่น่ารอดครับมีโอกาสรอดน้อยมากนะครับผมว่า82เนี่ยก็บุญแล้วเอาจริงแต่ว่า83เนี่ยไม่น่าได้นะเพราะเนี่ยจวนจะ82แล้วมันยังจะเข้าบ้านอยู่เนี่ยดูดิโอ้โหเลือดเฮ้ยมึงตีกันหน่อยดิเอ้า82ก็ไม่ถึงครับทุกคนอะไรกันวะเนี่ยทีมนี้เลยจะเชื่อโอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมดราก้อนบอล GT ของเรานะฮะก็ไปได้ จริงๆอยากจะพูดว่า82นะแต่ว่ามันยังไม่ skip wave ด้วยซ้ำนะครับไปได้แค่81 wave นะครับโอ้โหอย่างเศร้านะครับทุกคนไม่คิดว่าจะไปได้แค่นี้นะฮะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะสำหรับใครอยากดูทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเราทยอยจัดให้แน่นอนนะครับผมถ้าทีมไหนมันน่าสนใจและเป็นไปได้นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกัน